สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่องถังข้าว ผมจะมาพูดถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในคัมภีร์เสวียนเทียนที่ถังซานเคยพูดถึงเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นอันนี้จะเป็นแผนที่ทวีปโต้หลัวในภาค2เนาะ ผมจะให้ดูก่อนนะครับ คือจะมีถ้ำน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ในช่วงทางตอนเหนือของทวีปนะครับ แล้วก็บ่อน้ำพุยินหยาง จะอยู่ในป่าอาทิตย์อัสดงเนาะ หุบเขาเชียนคุนหยวนชิงก็อยู่ในจักรวรรดิสุริยันจันทราเนาะ แล้วก็ทะเลสาบชีวิตในป่าใหญ่สิงโตก็อยู่ที่ป่าใหญ่สิงโตนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีในคัมภีร์เสวียนเทียนแต่ผมวงไว้ให้ดูนะครับ เพื่อเพื่อนๆสงสัยว่าตัวหนังสือสีเหลืองตรงนี้คืออะไรเนาะ มาเริ่มที่สถานที่ที่1นะครับเขาบอกว่าสถานที่ลำดับที่3 บ่อน้ำพุยินหยางน้ำแข็งและไฟ บ่อน้ำพุนี้จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน น้ำพุจะมีสีแดงและสีฟ้าสด แยกจากกัน แม้ว่าจะอยู่ในสระเดียวกัน แต่ก็ยังคงแยกจากกันอย่างชัดเจน ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน และจะอยู่ฝั่งของตนตลอดเวลา โดยทั่วไปแล้วพืชธรรมดาไม่สามารถเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ เนื่องจากไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศพิเศษแบบนี้ได้ แต่ก็ยังมีพืชบางชนิดที่สามารถเพาะเลี้ยงและเติบโตได้ใกล้ๆกับบ่อน้ำพุยินหยาง เวลาสำหรับการเพาะปลูกพืชหรือสมุนไพรเหล่านั้นจะลดลง 10 เท่า ในขณะเดียวกันก็มีผลกระทบอย่างมากต่อร่างกายมนุษย์หากมนุษย์หรือสัตว์อาศัยอยู่แถวๆบ่อน้ำพุร้อนยินหยางเป็นเวลานาน ร่างกายของพวกเขาจะถูกโจมตีด้วยพลัง2ประเภท และถ้าพวกเขาไม่ออกจากสภาพแวดล้อมแบบนี้ไปโดยเร็วร่างกายของพวกเขาจะระเบิดและตาย ลำดับที่2คือหุบเขาเชียนคุนหยวนชิง หรือภาษาอังกฤษยินหยางเลิฟเฉียนคุนวัลเล่เนาะไม่ต้องงงนะครับว่าทำไมเป็นยินหยางนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเนาะเขาบอกว่าหุบเขานี้จะปรากฏในภาค2และอยู่ในพื้นที่ของจักรวรรดิสุริยันจันทราตามตำนานเล่าว่าในแดนเทพหลังจากเทพธิดาแห่งความรักถูกความรักหักหลัง ความเศร้าโศกของเธอทำให้เธอเป็นบ้า และเธอก็ลงไปบนโลกมนุษย์ เมื่อท้องฟ้าและพื้นดินกลับด้าน ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะกลายเป็นทะเลสาบก็คือกลายเป็นทะเลสาบยินหยางสุริยันจันทรานะครับ เมื่อเทพธิดาแห่งความรักถูกคนรักหักหลัง เธอจึงเกลียดทุกคนที่ทรยศต่อคู่รักของพวกเขา ดังนั้นเมื่อคนประเภทนี้เข้าไปในทะเลสาบสุริยันจันทราของหุบเขาเชียนคุนหยวนชิง มันจะโกรธและพยายามที่จะกำจัดคนเหล่านั้น มีเฉพาะผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อคนรักของพวกเขาเท่านั้นที่สามารถออกจากสถานที่แห่งนี้ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นจะถูกขังตลอดไป แต่ถ้าหากเป็นคนโกหกก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง สถานที่ลำดับที่1คือถ้ำน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์หรือถ้ำน้ำแข็งลึกลับก่อตัวขึ้นเมื่อน้ำแข็งลึกลับถูกแปลงเป็นถ้ำน้ำแข็งภายใต้แรงกดดันอันมหาศาลหลังจากถูกทับถมไว้ใต้ดินเป็นเวลาหลายหมื่นปี อาจต้องใช้เวลาหลายแสนปีและมากกว่าล้านปีที่มันจะถูกสร้างขึ้น และยังต้องอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดด้วย มีน้ำแข็งลึกลับอยู่มากมายด้านล่างสำนักของมังกรสีชาติหรือ สำนักมังกรดินในภาค 2 ที่นี่เป็นที่ที่ฮั่วอี้หาวขุดผลึกน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์และได้นำส่วนหนึ่งไปทำชุดเกราะเทพน้ำแข็งจนเป็นต้นแบบของเกราะยุทธในภาค 3 และ 4 มีถ้ำน้ำแข็งลึกลับมากมายหลายแห่งในดินแดนสุดขั้วเหนือ เพราะหนอนไหมน้ำแข็งฝึกฝนด้วยการดูดซับและกินผลึกน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์และนอนหลับจนมีอายุการฝึกฝนถึงล้านปี ก็คือถ้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำแข็งนี่ไม่ได้มีที่เดียวนะครับ สามารถมีได้หลายที่เนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับข้อมูล 3 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในคัมภีร์ลับวิชาเสียนเทียนที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ